ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์แนวหน้าออนไลน์ คอลัมน์ คิดเขียนคุย โดยคุณรุ่งเรืองปรีชากุลมานำเสนอครับ เกาะกูดของไทย จันไรจะฮุบ เรื่องขุมทรัพย์พลังงานใต้ทะเลที่เกาะกูดจังหวัดตราด มูลค่ากว่า ยี่สิบ ล้านล้านบาท หากย้อนหลังกลับไปดู จะเห็นว่าอดีตนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตร ใช้วิธีเล่นแร่แปรธาตุในเชิงนโยบายทับซ้อน เพื่อหวังประโยชน์มาตั้งแต่สมัยที่เป็นนายกรัฐมนตรีของพรรคไทยรักไทย ระหว่างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ชัดเจนที่สุดก็คือ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ที่รัฐบาลพรรคไทยรักไทยของทักษิณได้ไปลงนามบันทึกความเข้าใจระหว่างรัฐบาลไทยกับกัมพูชาที่มีฮุนเซนเป็นนายกรัฐมนตรี เป็นการลงนามเพื่อความเข้าใจร่วมกันถึงการมีอยู่ของพื้นที่ที่ไทยและกัมพูชาอ้างสิทธิ์ในไหล่ทวีปทับซ้อนกัน ซึ่งมีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ สองหมื่นหกพัน ตารางกิโลเมตร ทั้งที่โดยข้อเท็จจริง ประเทศกัมพูชานั่นเองเป็นต้นเหตุของการอ้างพื้นที่ทับซ้อน เพราะต้องการจะปล้นทรัพยากรปิโตรเลียมใต้ทะเลของไทยในพื้นที่ดังกล่าว แต่รัฐบาลพรรคไทยรักไทยที่มีอดีตนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีกลับไปลงนามใน เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ การลงนามใน เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ก็เท่ากับยอมรับอย่างเป็นทางการ ถึงการมีอยู่ของพื้นที่อ้างสิทธิ์ทับซ้อน ที่ประเทศกัมพูชาอ้างสิทธิ์เรื่องเส้นกำหนดเขตไหล่ทวีปในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า โดยผ่ากลางเกาะกูดตรงไปกลางอ่าวไทย ซึ่งพูดให้ชัดก็คือเป็นการยอมรับเส้นพาดผ่านเกาะกูดครึ่งหนึ่ง โดยที่รัฐบาลไทยสมัยรัฐบาลจอมพลถนอมกิติกชรไม่ยอมรับ และดำเนินการเป็นขั้นตอนในเวลาต่อมา ทั้งนี้ในปี สองพันห้าร้อยสิบหก ได้กำหนดเขตไหล่ทวีปด้านอ่าวไทยไว้เป็นที่ชัดเจน ที่สำคัญที่สุดก็คือบันทึก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ยังเท่ากับว่ารัฐบาลพรรคไทยรักไทยสมัยที่อดีตนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรี ยอมรับแผนที่แนบท้ายของบันทึกร่วมฉบับนี้ ที่ได้รวมเอาน่านน้ำภายในของจังหวัดตราดเกาะกูดและทะเลอาณาเขตของไทยเข้าไปด้วย เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ จึงเหมือนใบเบิกทางที่จะนำไปสู่การปล้นขุมทรัพย์พลังงานใต้ทะเลของพวกจันไรอัปรีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายกัมพูชา แม้ว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ คณะรัฐมนตรีจะมีมติเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบสอง ให้ยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ไปแล้วก็ตาม แต่รัฐบาลของนายอภิสิทธิ์ต้องพ้นไปก่อนที่จะมีการดำเนินการอย่างถึงที่สุด และรัฐบาลชุดต่อมาคือรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็ไม่ได้ดำเนินการสานต่อแต่อย่างใด ก็ไม่น่าแปลกใจว่าทำไมถึงไม่ดำเนินการสานต่อ เพราะ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เกิดขึ้นในสมัยรัฐบาลพรรคไทยรักไทยที่มีอดีตนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรี ดังนั้นเมื่อรัฐบาลยิ่งลักษณ์เข้ามาก็ยิ่งทำให้สะดวกในการที่จะเดินหน้าต่อเพื่อไปสู่เป้าหมายการปล้นขุมทรัพย์ใต้ทะเลเกาะกูด หากย้อนกลับไปดูข้อมูลในช่วงที่ยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีหุ่นเชิดให้ทักษิณผู้เป็นพี่ชาย ที่หลบหนีโทษคดีทุจริตโกงบ้านกินเมืองอยู่ในต่างประเทศเวลานั้น ก็พอจะตอบภาพให้เห็นถึงไอ้โม่งที่หวังจะได้ประโยชน์จากขุมทรัพย์ใต้ทะเลบริเวณเกาะกูด ซึ่งเป็นเขตอธิปไตยของไทยอย่างชัดเจนมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า โดยเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ยิ่งลักษณ์นายกในขณะนั้นได้เดินทางไปเยือนกัมพูชาพร้อมกับที่ทักษิณซึ่งเป็นนักโทษหนีคดีได้บินโฉบไปที่กรุงพนมเปญในวันรุ่งขึ้น เพื่อร่วมสัมมนาเรื่องอนาคตของเอเชียในด้านเศรษฐกิจที่มีกำหนดการระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ การเคลื่อนไหวของยิ่งลักษณ์และทักษิณซึ่งมีศูนย์กลางอยู่ที่ฮุนเซนนายกรัฐมนตรีกัมพูชาในเวลานั้น ถูกจับตาเรื่องขุมทรัพย์ใต้ทะเลเกาะกูดของไทย เพราะคงไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่สตีฟเกรกประธานของกลุ่มเชฟรอนได้บินตรงจากสหรัฐเข้าไปปฏิบัติภารกิจพิเศษในกัมพูชาช่วงนั้นพอดี กลุ่มเชฟรอนเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่สัญชาติอเมริกัน ที่ได้รับสัมปทานขุดเจาะน้ำมันทั้งในประเทศกัมพูชาและประเทศไทยในบริเวณทะเลอ่าวไทย โดยเฉพาะในประเทศกัมพูชานั้น กลุ่มเชฟรอนถือเป็นกลุ่มธุรกิจพลังงานหลักที่ลงทุนในกัมพูชามากที่สุด และมีผลประโยชน์ร่วมกับฮุนเซน ซึ่งกลุ่มเชฟรอนได้เริ่มสำรวจหาแหล่งน้ำมันและก๊าซในเขตไหล่ทวีปของกัมพูชามาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า และนี่ก็หมายถึงพื้นที่ทับซ้อนที่เกาะกูดด้วย ซึ่งกลุ่มเชฟรอนและผู้ร่วมลงทุนได้รับสัมปทานจากรัฐบาลไทย การปรากฏตัวของฮุนเซนซึ่งบินตรงมาจากกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ หกเจ็ด ที่บ้านจันทร์ส่องหล้าทันทีที่ทักษิณได้รับการพักโทษ การไปเยือนกัมพูชาของแพทองธารในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยในเวลาต่อมาก่อนเป็นนายกรัฐมนตรี ก็คงไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือเป็นเรื่องปกติที่ควรจะเป็นอีกเช่นกัน และจากสามปรากฏการณ์ดังกล่าว เมื่อมาถึงวันนี้ รัฐบาลของมาดามแพรก็กำลังสานต่อเกี่ยวกับการแบ่งปันผลประโยชน์เรื่องพลังงานแบบไทยครึ่งหนึ่งเขมรครึ่งหนึ่งที่เกาะกูด ภายใต้นโยบายเพื่อความมั่นคงทางยุทธศาสตร์ของประเทศ เกี่ยวกับการพัฒนาระบบสำรองน้ำมันเชื้อเพลิง ซึ่งเป็นหนึ่งในสิบนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลที่ได้แถลงต่อรัฐสภาเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน หกเจ็ด ดังนั้นถ้าหากว่ารัฐบาลไทยในยุคนี้ที่ทักษิณประกาศว่าเป็นผู้ครอบครองแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี ซึ่งเป็นลูกสาวที่สืบทอดสันดาน และรัฐบาลกัมพูชาที่ฮุนเซนเป็นผู้ครอบครองฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีในฐานะบิดา สามารถเจรจาตกลงแบ่งปันผลประโยชน์ในพื้นที่ทับซ้อนที่เกาะกูดได้ คงไม่ต้องบอกว่าใครจะได้ประโยชน์ ที่แน่ๆก็คือกลุ่มเชฟรอนและผู้ร่วมลงทุนได้ประโยชน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม ซึ่งก็คงต้องตามไปดูต่อว่า ผู้ร่วมลงทุนกับกลุ่มเชฟรอนมีนามสกุลชินวัตรและนามสกุลฮุนรวมอยู่ด้วยหรือไม่ ส่วนภูมิธรรมเวชยชัยควรหยุดใช้จินตนาการโทษฝ่ายโน้นฝ่ายนี้ แล้วแก้ตัวแบบที่คนจับได้ไล่ทัน ดังที่ให้สัมภาษณ์เมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคมเมื่อวานนี้ว่า วันนี้มีแต่คนพูดถึงเกาะกูด และรัฐบาลขอยืนยันว่าเรารักษาอธิปไตยของชาติอย่างเต็มที่ เราจะไม่ยอมให้แผ่นดินของเราไม่ว่าส่วนไหนตกไปเป็นของคนอื่น ซึ่งเป็นหน้าที่ของรัฐบาลอยู่แล้ว ขอให้มันจริงเถอะอ้วนภูมิธรรม และก็ควรไปกระซิบที่ข้างหูนายใหญ่ทักษิณชินวัตรว่า จบได้แล้วครับนาย ไม่เช่นนั้นจะไม่มีแผ่นดินอยู่ รุ่งเรืองปรีชากุล Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มานำเสนอเป็นประจำทุกวัน สวัสดีครับ Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณเอเวลินแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณเอเวลินแพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty